เผื่อแผ่และมีน้ำใจให้กันนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ทุกคนตอนนี้ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยค่ะส่งเสด็จ
ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่
พระบรมสารีริกธาตุพระศรีวลี
ได้ เสียสละนะครับโดยเฉพาะทุกท่านที่
พระโมคคัลลานะพระสารีบุตรไปพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้พระสงฆ์ก็
ได้เป็นจิตอาสามีจิตอาสา ในการมาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับท่าน
คนก็ถ่ายรูปกันนะคะเยอะมากเลยดูบรรยากาศนะคะ
พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับที่มาเข้ากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุ
นี่ขนาด กลับไปบ้านแล้วนะบางส่วน
ณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแห่งนี้ตลอดระยะเวลากว่า10
คนเยอะมากค่ะพี่ๆ
วัน 11 วันที่ผ่านมาได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยความ
นี่ค่ะ
ปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับในการจัดงานในครั้งนี้
บรรยากาศค่ะทยอยกลับบ้านกัน เดี๋ยวนะก็รอแป๊บนึงค่ะรอให้คนซาก่อน
ขออนุโมทนาในบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ในครั้งนี้กับทุกท่านด้วยกันนะครับ
นี่ค่ะ คนกลับบ้านกันถ่ายรูปกัน ในที่ใครที่มาไม่ได้ก็ ชมของนาไปแล้วกันเนาะคิดช่องมาเนี่ยค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิต แต่นะแค่2 ครั้งในชีวิตเท่านั้นเองนำมา2 รอบเลยค่ะ
คุณไพโรจน์นะครับพานิชยกุลนะครับตอนนี้
ค่ะพี่ นี่ค่ะ
ญาติของท่านนะครับคุณแม่นะครับได้รอพบท่านนะครับที่บริเวณด้านหน้า
อัญเชิญไปแล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเชียงใหม่ต่อ
เต็นท์พิธีนะครับคุณไพโรจน์นะครับมาพบ ญาติของท่านด้วยนะครับ
นี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะพี่ๆก็นั่นนะคะ ใช่ นี่ค่ะพาเดินรอบเลยค่ะ พุทธศาสนิกชนก็มาไหว้ค่ะเก็บถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะคะ นี่ค่ะ ประเด็นของนาคือ <laughs> รอเวลาคนซาค่อยกลับบ้าน <laughs> นี่ค่ะเขามาถ่ายรูปกันนี่ค่ะ คนเยอะมากเลย ขออนุญาตคนในรูปทุกคนเลยนะคะขอถ่ายคลิปหน่อย
ทุกท่านที่ ร่วมในพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุแล้วนะครับท่านสามารถ เดินทางกลับได้ที่บริเวณประตูทางออกได้ทั้งสองฝั่งนะครับซ้ายขวา นะครับซึ่งทุกท่านเก็บข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็สามารถใช้เส้นทางได้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับ
ครั้งแรก สุดท้าย
ขอความกรุณานะครับ เวลานะครับ พระคุณท่านได้ ดู สิ่งของไว้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ได้เก็บไว้ให้นะครับ อาจารย์ในวัดมหาธารามนะครับ อนุโมทนารับของที่บริเวณ ด้านหลังมณฑปครับ
คนเยอะมากแล้วพี่เดินรอบแล้วค่ะ รอบมณฑปแล้วนี่มา ที่เราเคยมา เฮ้ยค่ะคลิปนี้นะขอจบแค่นี้เนาะเดี๋ยวนะเดินไปหารถกลับบ้านกันดีกว่าดึกแล้ว เนี่ยค่ะ ถ่ายรูปกันเยอะๆเลย เนี่ยค่ะเยอะมาก ไปไปไป เรากลับบ้านกันดีกว่า
ได้อยู่
นี่ค่ะ กลับลา นี่ค่ะพี่ ลองดูกว้างๆนี่ค่ะ พี่ค่ะนะ กลับแล้วจริงๆแล้วนะกลับแล้ว ดึกแล้ว ไงคลิปนี้นะขอ คลิปที่พามาชมหลังจากการที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุไปที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่พระนครค่ะตรงข้ามแค่นี้เองค่ะเพื่อที่ว่าพรุ่งนี้คือ1 2 3 4วันที่4ค่ะขึ้นเครื่องบินไปที่เชียงใหม่ต่อค่ะ ยังไงก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ